สวัสดีครับเจอกับโจอีกแล้วครับผมที่ Tomjoke FoodTV วันนี้ผมมีเมนูแซ่บๆนัวๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นยำขนมจีนนะครับ ใส่ปลากระป๋อง ปกติเราจะทานยำขนมจีนใส่ปลาทูใช่ไหมที่เขาขายกันอยู่ตามตลาด วันนี้เรามาลองใส่ปลากระป๋องบ้างดีกว่าง่ายๆเพราะว่าไม่อยากลงไปไหนครับ ขี้เกียจไปหาปลาทู ก็เริ่มก่อนเลยเราจะทำน้ำยำก่อนนะครับอันดับแรก ก็เดี๋ยวเราบีบมะนาวก่อนเลย มะนาวนี้คือสดๆเลยนะครับหั่นเมื่อกี้เลย ผมจะใช้มะนาวประมาณ2ลูกนะครับเพราะน้ำไม่ค่อยจะเยอะมาก ให้มันเปรี้ยวๆอร่อยดี โอเค ถ้ามันมีเม็ดหล่นไปเราก็เอาออกมาก่อนครับเดี๋ยวเผลอกัดไปนี่หมดอร่อยเพราะว่ามันขม พอได้น้ำมะนาวแล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ ก็ประมาณสัก2ช้อนชาหรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ถ้าคนชอบหวานเยอะๆน้ำปลาครับน้ำปลานี่ใส่นิดหน่อยพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราจะมีน้ำปลาร้าด้วย น้ำปลาเสร็จแล้ว อันนี้เกลืออีสานครับหรือว่าผงชูรสนั่นเอง พริกสดครับประมาณถ้วยหนึ่งผมเน้นสีแดงเลยเพราะว่า เคี่ยวง่ายเวลากินมันจะได้ไม่เผ็ดมาก ก็ใส่ลงไปเลยครับ เราก็คนให้ทุกอย่างมาละลายนะฮะแล้วก็ลองชิมรสชาติดู โอเคตอนนี้จะเป็นหวานเปรี้ยวละ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งครับเป็นน้ำปลาร้าต้มสุก หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำปลาร้าสำเร็จรูปทั่วๆไปก็ได้ฮะ กินมาเลย โอเคเผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานครบ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่ครับพริกป่น อันนี้เพิ่มสีสันด้วย ตามด้วยนี่นะครับ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ หมูยอนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นขนมจีน อันนี้ก็ฉีกออกนิดนึงครับ เวลาทานมันจะได้ไม่เป็นเส้นยาวมากนะ โอเคเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็คนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันเลยนะครับ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นผมจะใส่ ถั่วฝักยาวที่ซอยเอาไว้ อันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบทานนี่ใส่เยอะๆนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบนี่ บางทีก็อย่างว่านะ บางคนเขาไม่ชอบเลยจริงๆก็ หาอย่างอื่นใส่แทนแล้วกัน แต่ผมว่ามันกรอบๆดีเวลามันอยู่ในยำขนมจีน นี่สีสันเป็นไงครับ โอเคครับผมพอคนได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเราลองชิมรสชาติดูก็ได้ฮะ ว่ามันถูกใจเราหรือยัง เพราะว่าบางที ลิ้นแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน ของผมนี่พอดี ผมกะไว้แล้วเป๊ะๆโอเคหลังจากนั้นนะครับ ใส่ปลากระป๋อง ผมจะไม่ใส่ไปก่อนเพราะว่ามันเละ เราจะเอาแต่ตัวเนื้อมันนะฮะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำไปด้วยอ่ะ มันจะดูแฉะแยะไม่น่ารับประทาน อาจจะมีนิดนึงน้ำให้มันมีกลิ่นของปลากระป๋องนิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับ นี่นะฮะ แล้วคราวนี้ก็คนเบาๆนิดนึง เพราะว่าเวลาจัดจานเนี่ยมันไม่สวย เพราะว่าเคยทำแล้วมันเละมากฮะ จัดจานออกมาคือมันดูแบบ ไม่รู้เลยว่านั่นคือปลากระป๋อง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเลยนี่ครับ ต้นหอมผักชีที่เราใส่ไว้ เราก็โรยลงไปสดๆใหม่ๆ เป็นไงครับ สีสันน่ากินแล้ว อันนี้นี่ บอกเลยว่า น้ำลายแตก <laughs> ทำอยู่ก็หิวด้วย เสร็จเรียบร้อยครับ ยำขนมจีนปลากระป๋องของนายต้มโจ๊ก สูตรนี้ง่ายๆ นัวๆ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ น่ากินมากๆ บอกเลย เดี๋ยวเรามาจัดจานกันดีกว่าครับ โอเค จานมาแล้วนะครับ ผักแหนมก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะชอบเลย ผักแกล้มนะฮะ ใครชอบอะไรก็ จัดนั้นเลย น่ากินมาก เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับหน้าตา ก็ลองทำทานดูครับ เดี๋ยวผมจะเขียนส่วนผสม เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนไม่ทันยังไงก็ ดูแล้วลองจดไปทำตามดูก็ได้ครับ อร่อยดีเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงนี่ผมขอไปทานข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโจ๊กด้วยนะครับ เผื่อมีเมนูใหม่ๆมาที่เพื่อนถูกใจนะครับ บ๊ายบายครับ